สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับภูมิพันธ์กับครูสำริดตุลากันค่ะ ได้บักกันจองแล้วพี่น้องเต็มรถเลยว่า ได้บักกันจองมาหลายแล้วบัดนี้ที่ไปเอาคาด้วยค่ะ ไปเอาคากับบักกอ ด้วยเทียงหนาค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ อันนี้สวนมันครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ พี่น้องบรรยากาศงามงาม มาชมบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยมากเลยค่ะ งามงามพี่น้องคุณนะโอ้ยสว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 ย พระอาทิตย์จะตกดินสวยมากเลย หาเบิ้งยากเลยค่ะ บรรยากาศแบบเนี้ยเบิ้งพี่น้องเบิ้ง อู้ยสะอ่อนค่ะสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน ไปเลยค่ะ ไปที่ เถียงนาน้อยเด้อค่ะ ไปเถียงนาน้อยครูพันธุ์ ตุลากันที่ไปเอาไอ้นั่นที่ไปเอาคาเพราะว่าคุณเรียนว่าคาอยู่เถียงนาน้อยมันเหลืองดี แล้วมันก็ที่ตายถิ่มมาซื้อมันแรงแล้ว เดี๋ยวหน้าฝนก็ได้เอามาปลูกเพิ่มใหม่ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธุ์ ตุลากันค่ะ ไปเลยค่ะ ยาวไปเลย โอ้ย ใส่ยอกไปเลยพี่น้องเอ้ย ขี่แข็งรถผู้เล็กก็ได้ รถซาเล้งพี่น้องเอ้ย ตับยอกหมดละ เอาบะกอต้นนี้นะ โอ้ ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะบักกันจองหลายหลายพี่น้องคน โอ้ย ชื่นชมบักกันจอง ได้หลายครับพี่น้อง จอดได้ไปเดี๋ยวนี้ โอ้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  เออ รองเท้าคูมพันข้างนึงไปได้ปะเนี่ย เอา รองเท้าเสียที เอา
เอาเธอใส่มาไม่ใช่เหรอ
เอาพี่น้องรองเท้าคูมพันเสียกิ่งนึง
เธอได้ใส่ไหมล่ะ เธอได้ใส่มาไหม
ก็ใส่มาสิ เอางึดเบิ้ง
หล่นหายแล้ว
ปาดเกือบคูมพันเสียเครื่องนึงเสียกิ่งนึงพี่น้อง
หายแล้ว
ช่างมันเถอะนะ มีข้างเดียว เห็นไหนเรือไปข้างเดียววันนี้ <laughs>
โอ้ยนั่นนะ
จากแล้วเนาะมันหนักป้าดเกือบตกรถบ่ฮู้เมียเลยพี่น้อง
ก็นึกว่าเธอใส่เอา
เกือบตกรถบ่ฮู้เมียเลยอ่ะ ตายตายตาย เดี๋ยวคุมพันที่มาเก็บพริกต้นนี้ก่อนเสียดายมันค่ะ เนี่ยพี่น้อง
โอ้ยไม่ได้เอาอันนั้นมา ลดอีกเลย
ป้าด แห้งเหี่ยวตายหมดเลย ไม่ได้เอาน้ำมาลดด้วย นี่ค่ะ เก็บไปตำส้มก่อน โอ้ ได้เจียวหนึ่งคนไว้เนี่ย โอ้ยก็เงิดไหลคุมพันเฮ็ดเกือบเสีย ได้บักกันจองละดีละใจหลายพี่น้องเฮ็ดเกือบเสียเครื่องกิ้งนึง ดีอกดีใจหลาย ครูฤทธิ์กำลังขุดคาเด้อค่ะพี่น้อง พี่ฤทธิ์มะละกอน่ะบิดมาเลยน่ะนะอันเพิ่มๆนะ
โอ้ยไม่ได้เอา น้ำมาใส่ไว้
มะละกอต้นนี้ก็เด็ดไปเลยมั้งเดี๋ยวมันกำลังจะเหี่ยว เพราะว่ามันแรง ได้ยัง ขุดคาไปกินโรงเรียนนะค่ะพี่ฤทธิ์พอแล้วพี่ฤทธิ์ หลายแล้วเพี่ย โอ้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 
นั่นแหละเอา ถุงน้นมา
ตรงไหน
ถุงที่วางอยู่นั่นนะ มันรถ
เอา ข่าเหลืองดีดีเลยพี่น้องหอมหอมเนี่ยเอาไปใส่ต้มยำ ถ้าซื้อเพ่นก็หลายบาท เอาไปกินบ้านน้ำนะ แล้วก็ที่ไปเอาใบมะกรูด ค่อยบ่ได้ซื้อพี่น้อง ค่ำแล้วละนี่ เฮ็ดเวียกก็ยีบ่ทัน มันค่ำไว้เนาะ หน้าหนาวแล้วมันค่ำไว้ พอแล้วพี่ ไป เอากระสอบไปใส่มะละกอ เก็บจากหมองนี้แล้วโลดอะเพราะว่า มันที่เหี่ยวหมดแล้ว ตาลีโตนมะกอเนาะฝนก็บ่ตก บ่ได้เอาน้ำมาหด เอาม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 า โอ้ยเกือบคุ้มพันเสีย ตกรถเสย นี่ ได้ขาได้ เดี๋ยวไปเก็บผักอันนั้นอีกเลยผักกันจองเต็มรถเลยค่ะพี่น้อง ดีใจหลายจนเกือบเสีย ดิดเอาเลย บ่เอาอีกบ่อันเฮิมเฮิมน่ะ หน่วยเฮิมน้อยๆน่ะ เออ แล้วก็เมาต้นนี้ เดี๋ยวต้นนี้มันก็ที่เหลืองทิ่มนะ หรือว่าไปเอาที่นา เอาจากลูกสองลูกกันไป ขึ้นเลย ปีนได้บ่ ระวังเด้อ นะ เนื้อข้างล่างเรามาเลยบกอน้ำค้างอะแซ่บ เออ นั่นแหละ ใช่เลย ปั๊บ เฮิมเนี่ย อันนี้เขาเอาไปกินเฮิมเขาเอาไปกินสุกดีกว่า มันเฮิมละเดี๋ยวไปเอาพวกอยู่สวนนะเตือนนะ อยู่สวนน้องสาวนะไปให้เพื่อนนะ10 โลอะ เออเนี่ย อีกไหมอีกสองสักสองลูกนะยาย โดนไหม ได้ไหม หรือพอละ
พอละ
ไปแล้วป่ะ
มันไม่เสีย
ไปหาต้นต่ำๆดีกว่าเนาะ
ยางโดน
ยางมันโดนตา ไปเลย ไป ต่อค่ะพี่น้องไปต่อ ไปต่อเกือบกระเสีย เงือดหลายโคมพันนะ พวกเบิ่งบักกันจองงามงาม
ข้างไหนหาย ข้างซ้ายเหรอ
ไม่รู้ ข้างไหน ไปซื้อเอาใหม่ ไม่รู้ว่ามันหายไหน ที่ตกบนรถกับที่ว่าเหลียวเห็นเลย ไปแล้วค่ะพี่น้อง ไร่นาสวนผสม ชากับเหลืองหุยหุยอยู่งามงามพี่น้องไปไปไป อ้าว ใช่เลย พอแล้วเกือบคุ้มพอนะ เดี๋ยว เออ
ทางนั้นก่อนเลย
พอแล้วค่ะบ่เสียแล้ว เอาไปอีกมันจะโดนผัก เกือบเห็นเกือบแล้วพี่น้อง ไป ไปค่ะไปต่อไปต่อ พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วค่ะพี่น้อง ไปเราจะไปไร่นาสวนผสมกัน ภูมิพันธ์ก็อยู่แถวให้แถวนานี่แหละค่ะ โอ้ยสอนบักกันจองค่ะ ครูเรียกครูกำพันจะกินให้ฉ่ำปอดเลย อันนี้ก็มะนาวมะเขือพวง เดี๋ยวไปเก็บต่ออยู่ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ที่ได้ออกจากคันอยู่แล้วซาเล้งไหม แต่ว่าหมองนี่ต้องเป็นเบาะนุ่มเด้ เบาะแบบ VIP ไหม มันท่อนดากไหม ต้องซื้อเบาะนุ่มมาใส่คือยังรถไอ้สองแถวไหมเนาะ พี่น้องเบิ้งพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะงามงามดูบรรยากาศค่ะพี่น้อง สวยหาที่เปรียบไม่ได้เลยสวยมากค่ะดู พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยมากค่ะพี่น้องเบิ้งเด้อค่ะเด้อ พวกเพิ่นที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอาจจะบ่ได้เบิ้งได้เห็น ที่กรุงพันธ์ไทยเบิ้งตัว พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยงามมาก ไป ลงไปนาเราแล้วทีเนี้ย ไร่นาสวนผสม มันที่คำก่อนที่ถ่ายรูปบ่ได้เด้มัน คำก่อนพี่น้อง อากาศเย็นสบายยามมื้อแลง ธรรมชาติบ้านนาพี่น้องเอ้ย ภูมิพันธ์พามาพาพี่น้องมาหลายเที่ยวแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่ เข่าเรืองกว่า เกี่ยวเข่ากับพาพี่น้องมาเบิง นกบินกับรังแล้วโอ้ยเบิงเบิงเบิงพระอาทิตย์เบิงพระอาทิตย์ ที่ตะวันตกพี่น้อง สวยงามมากเลยเนี่ยดูเหมือนใครมาวาดภาพไว้เลยนะวาดภาพพระอาทิตย์ไว้เลย งามสวยงามมากเลยค่ะ ไปเลยผ่านคูคลองแล้วนะคะ ผ่านคูคลองแล้วค่ะ ไปเลยค่ะไปต่อเลยค่ะ เลี้ยว ไปเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงามค่ะนี่ก็คลองน้ำ คลองน้ำโอ้พระอาทิตย์อะไรพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ฝูงนกกาบินกับรัง ฝูงนกกาเจ้ยแจ้วเจรจา เหมือนกับแม่ลูกอ่ะ ไปแล้วค่ะ มุ่งตรงไปที่สวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ผ่านทุ่งนา โอ้พระอาทิตย์ตกแล้ว ลับขอบฟ้าแล้วพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วค่ะพี่น้อง กลุ่มพันธุ์ไทยทางพี่เบื้องน้ำคุณ ผู้แลนค่ะ วับ มาทางนี้เด้อค่ะพี่น้อง ต้นคอย ผ่านนาคูมพันไป นาคูมพันนาน้องเตือนใจ ไปเลยไปเลย บักสมหมอเป็นหน่วยบ่ เดี๋ยวไปเบิ้งบักสมหมอกันเด้อ พี่ได้จอดในอุดนะอุดที่ไปเบิ้งบักสมหมอ อ่ะ เอาพี่ฤทธิ์ปิดคลิปพี่ฤทธิ์อ่ะปิดคลิปสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พบกับภูมิพันธ์ครูสำลิดได้ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ